สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่ MVV5 สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ประจำวันจันทร์ที่ 31 มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลและคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ น่าแปลกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ประวัติศาสตร์มักจะคู่กับการซ้ำรอยที่เราเคยได้ยินแล้วค่ะว่า ซ้ำรอยประวัติศาสตร์กันอีกแล้ว ที่ผ่านมาเรื่องของการสลายการชุมนุม จนทางรัฐบาลมาบัญญัติศัพท์ตั้งวาทกรรมขึ้นมาใหม่ กลายเป็นกระชับวงล้อมบ้าง ขอคืนพื้นที่บ้าง แต่คำความหมายก็คืออันเดียวกัน นั่นก็คือการสลายการชุมนุมนั่นเอง ที่ผ่านมาเราก็พบเจอกับเรื่องนี้นับเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองมาแล้ว หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่น่าเชื่อค่ะว่าก็ยังคงเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องของการปฏิวัติรัฐประหาร มีมาแล้วก็ยังคงมีอีก และก็ไม่มีใครที่จะสามารถรับประกันได้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก แม้ว่าไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นายทหารระดับสูงทั้งหลายแหละจะออกมาการันตี ว่าไม่มีไม่มีหรอกเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหาร แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะคุณผู้ชม คำพูดก็คือคำพูด คำพูดก็เป็นเพียงลมปากเท่านั้นเอง จะสามารถเชื่อถืออะไรได้ เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยพูดอย่างนี้ละค่ะ แต่สุดท้ายก็กลับคำ ก็เปลี่ยนคำ ก็กระทำเหมือนที่ตัวเองเคยพูดเอาไว้ เพราะฉะนั้นอะไรๆก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับการเมืองในยามนี้ รวมไปถึงการที่กลุ่มพันธมิตรเพื่อประชาประชาชนเพื่อประชาธิปไตยวันนี้ ได้ออกมารวมระยะเวลาแล้วก็ปาไปเป็นอาทิตย์แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่การชุมนุมก็เต็มไปด้วยภาพที่บางตา บางก็ใช้ศัพท์ว่าโรงเหรง บางก็ใช้ศัพท์ว่าร้อมแหรม แต่ที่เป็นอย่างนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วค่ะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการชุมนุมในแต่ละครั้งของพันธมิตรที่ผ่านมา นั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นเอง มีการวางกลุ่มกันเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะกลุ่มพันธมิตรเนี่ยประกอบด้วยกลุ่มใดบ้าง ก็มีกลุ่มของสันติอโศก กลุ่มที่รักที่ชอบในตัวของสนธิลิ้มทองกุล อีกกลุ่มหนึ่งก็คือรักของพรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้พันธมิตรออกมาด่าคุณอภิสิทธิ์ ออกมาประณามรัฐบาลชุดนี้ ทำให้กลุ่มนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นกลุ่มเสื้อสลิ่มสีที่เคยออกมาทำจิตสาธารณะในช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือเปล่า วันนี้หายไปค่ะหายไปเกินครึ่ง ภาพที่เราเห็นก็เลยบางตาอย่างที่เห็น แต่ทางรัฐบาลก็มีการออกมาซ้อมในการกระชับวงล้อมขอคืนพื้นที่ไม่รู้ว่าขู่หรือเตรียมที่กำลังจะทำจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะในขณะที่กลุ่มพันธมิตรก็ไม่หวั่นนะคะบอกว่าถ้าจะมาก็มาเลยพร้อมเสมอเลยถามคุณผู้ชมรายการที่นี่ เอ็ม วี ห้า ในค่ำคืนนี้แหละค่ะว่ารัฐบาลควรกระชับพื้นที่พันธมิตรแล้วก็กลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติหรือไม่คุณผู้ชมเห็นอย่างไรนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทางบริการอนุสรณ์อาสากับสภาผู้ชมที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หรือทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ แปด สาม แปด ห้า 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 ค่ะ
สถานการณ์เดินมาถึงจุดที่ต้องบอกครับว่าคุณอภิสิทธิ์กำลังถูกปิดล้อมทางพื้นที่การเมืองอีกครั้งหนึ่ง กลุ่มที่ออกมาพยายามที่จะปิดล้อมแล้วก็ดักทางคุณอภิสิทธิ์กลุ่มแรกครับก็คือเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติซึ่งก็ดูปนปนรวมรวมวนวนงงงกันอยู่นะครับกับพันธมิตรกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย อย่างกรณีของแซมดินหรือกรณีของตายแน่เนี่ยเห็นบอกว่าวันเดียวเนี่ยบางทีก็ขึ้นสองเวทีครับขึ้นเวทีเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติด้วยขึ้นเวทีพันธมิตรด้วย หรือแม้แต่สมณะโพธิรักษ์ ซึ่งมุมหนึ่งนี่บอกว่าไม่ไปเวทีพันธมิตรครับอยู่ที่เวทีเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติแต่เอาว่าไม่ว่าจะแยกกันเดินรวมกันตีกันตีหรือต่างกลุ่มต่างวาระเป้าหมายโอกาสอย่างไรก็ตามเราได้เห็นนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยคุณอภิสิทธิ์กำลังเดินเข้าสู่ทางตัน และเมื่อเดินเข้าสู่ทางตันแล้ววาทกรรมเก่าๆวาทกรรมเดิมๆนะครับที่คุณอภิสิทธิ์เคยใช้ได้ผล วันนี้มันกลับเสื่อมมนต์ขลังลงไปอย่างที่เขาบอกแล้วครับคนเราถ้าเริ่มต้นโกหกอันแรกเริ่มต้นโกหกข้อแรกทำให้ต้องโกหกข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆแม้ว่าใจเนี่ยถามว่าอยากโกหกอันที่สองอันที่สามหรือไม่ไม่หรอกครับแต่ว่ามันได้เผลอโกหกอันแรกไปแล้วเหมือนกับบาปบานแรกมันก็เหมือนประตูบานบานแรกเมื่อเราเปิดให้บาปบานแรกเข้ามาครับบาปบานต่อไปมันก็จะถูกเปิดและทำให้เราเปิดรับบาปเข้ามาในชีวิตมากขึ้น ที่พูดเรื่องบาปพูดเรื่องโกหกวันนี้ต้องถามครับว่า วันนี้มีใครเชื่อคุณอภิสิทธิ์ไหมครับว่าอย่าออกมาพี่น้องมีอะไรพูดจากันพี่น้องเอ้ยไม่ต้องออกมาหรอกเดี๋ยวผมก็ยุบสภาแล้วทหารอย่าทำปฏิวัติอย่ารัฐประหารอย่ายึดอำนาจนะเดี๋ยวผมจะเลือกตั้งอยู่แล้ว วาทกรรมเหล่านี้ครับถ้าย้อนกลับไปสัก สองสาม ปีก่อนคงพอจะมีคนเชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะบ้าง แต่วันนี้ครับด้วยความที่โกหกจนชินโกหกซ้ำซากโกหกซะจนไม่มีใครอยากจะฟังโกหกจนน่าเบื่อโกหกจนคนก็ไม่เชื่อแล้วว่าไอ้ที่พูดจริงเนี่ย มันก็เป็นเหมือนวาทกรรมของเด็กเลี้ยงแกะ ที่บอกว่ามาช่วยด้วย แกะกำลังมีปัญหาแต่บทเวลาที่แกะจะถูกลักพาไปกิน พูดจริงๆครับแต่ว่าไม่มีใครเชื่อเขาเสียแล้ววันนี้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกเปิดประเด็นขึ้นมาใหม่นะครับว่าอาจจะไม่ได้ถือสัญชาติไทยเพียงสัญชาติเดียวเท่านั้น
ค่ะ
เพราะคุณพ่อคุณแม่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับด้วยความเป็นเซเลบไฮโซ
อืม
ก็มีโอกาสมีทางเลือกมากกว่าเราท่านๆนะฮะ ก็วางแผนไว้ บินไปคลอดที่อังกฤษ
<laughs>
แล้วก็ได้สัญชาติอังกฤษมาด้วย
ค่ะ
โรเบิร์ตแอมสเตอร์ดัมนั้นบอกนะครับว่าน่าจะสามารถฟ้องคุณอภิสิทธิ์ได้
อืม
เพราะว่าอังกฤษนั้นก็ได้ลงพันธสัญญาไว้ระหว่างศาลอาญาระหว่างประเทศ
ค่ะ
ให้กับประชาชนประชากรของเขานั้นต้องเคารพตามหลักกฎหมายอาญาระหว่างประเทศด้วยคนก็ไปถามคุณอภิสิทธิ์เหมือนกันว่าคุณอภิสิทธิ์ถือสัญชาติอังกฤษด้วยหรือไม่เจ้าตัวก็เหมือนจะไม่ตอบนะ แต่บอกว่าไม่ได้ถือสัญชาติมอนเตเนโกรอย่างแน่นอน
โอ้โห
ก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าถือสัญชาติอังกฤษหรือไม่บนเวทีพันธมิตรเนี่ยกับเวทีของนปชก็มีผู้บัญญัติศัพท์เรื่องของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยโอ้โหต้องบอกนะครับว่าเวทีนปชบอกว่าอภิสิทธิ์นั้นไม่น่าจะจบออกฟอร์ดน่าจะจบออกเหล็กมากกว่าเพราะว่าหากินการออกเหล็กไปวันๆนะครับจับเหล็กเก่าเหล็กอะไรมาปะผุไปวันๆส่วนที่พันธมิตรไม่ได้พูดเรื่องออกฟอร์ดครับพูดเรื่องโรงเรียน
อืม อ่า
high school คุณอภิสิทธิ์ก็คือที่โรงเรียนอีตัน
ค่ะ
แต่ว่าพันธมิตรเขาบอกว่าไปจบไม่น่าจะอีตันนะครับน่าจะเป็นอีต้มมากกว่า
อืม ค่ะ
แล้วตอนเด็กๆย้อนกลับไปกว่านั้นไม่น่าจะไปเรียนมาแต่แต่น่าจะเป็นโรงเรียนมาตอมากกว่า
อืม
มาตอเต็มๆก็คือมาตอแหลโอ้โหคุณผู้ชมครับ
มาตอแหล
วันนี้ต้องบอกว่าลำบากแล้วครับคุณอภิสิทธิ์คุณจะเสี่ยงเหรอฮะเพราะวันนี้เนี่ยนะครับทางตำรวจนครบาลเขาก็ได้ซ้อมโอ้โหแผนนี่เปิดมาหมดนะกรกฎห้าสอง ห้าสามต่อไปน่าต้องมีกรกฎห้าสี่ด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าพันธมิตรนั้นไว้วางใจไม่ได้เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาไปได้ยาดีนะครับคุณผู้ชมมี The Old Soldier Never Die The Police Never Die คือคือตำรวจแก่ตำรวจเก่าทหารแก่ทหารเก่า ตบเท้าขึ้นเวทีพันธมิตรกันพรึบพรับพรึบพรับ
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าอารมณ์นี้อยู่ไม่ได้
อืม
ต้องรบ กัมพูชาสู้เราไม่ได้แน่นอนถามว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมีความรับผิดชอบหรือเปล่า
อืม
คุณสนธินี่ก็เล่าเรื่องหลานแก
อ่า
หลานแกเนี่ย ชื่อน้องสแตม
ฮะ
สแตมเนี่ยก็มาหาลุงสนธิ
อืม
อุ้ยภาษาคุณสนธินี่หวาดเสียวพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็จะต้องฟังหูไว้หู
ค่ะ อ่า
แกถามว่าสแตมมีแฟนอย่างลูกมีแฟนแล้ว
อ่า
บอกไว้เลยนะถ้ามีแฟนเป็นคนหน้าตาดีอ่ะอย่าไปเอา
อืม
เพราะคนหน้าตาดี เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นคนไม่จริงใจแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
อืม อ๋อ โอ
สแต้มมีแม่
ฮะ
พ่อไม่มีเพราะพ่อไปมีเมียน้อย
อืม
สแตมก็ต้องเลี้ยงดูแม่ให้ดี ไม่ใช่ว่าไอ้แฟนหน้าตาดีแฟนฝรั่งคนนั้นเนี่ย
อืม
โอ้ใช้คำรุนแรงอ่ะคือว่ามีมามีความสัมพันธ์กับสแตมเอาแบบมันๆแค่นั้นน่ะ แล้วไม่เลี้ยงดูแม่สแตมเนี่ยไม่ได้
อ่า
โอ้คนนี่ก็ต้องบอกแล้วครับว่าปรบมือกันปอแปะปอแปะแต่คุณสุริว่าแบบเนี้ยเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นใจที่สุดแล้ว
อืม อืม
ลำบากครับคุณอภิสิทธิ์เพราะอะไรเพราะว่าศึกหนึ่งระหว่างศาลอาญาระหว่างประเทศที่ญี่ปุ่นนะครับ
ฮะ
โรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนั้นก็แถลงข้ามประเทศมาบอกว่าดำเนินการจัดการกับคุณอภิสิทธิ์ได้แน่นอนในขณะที่พันธมิตรก็เตรียมจะเช็คบิลคุณอภิสิทธิ์ ส่วนเครือข่ายนั้นบอกครับว่ามีข่าวดีเพราะว่าคนเสื้อแดงเนี่ยจะมาร่วมสู้ด้วยแต่คนเสื้อแดงเขาแถลงปฏิเสธเช้าสายบ่ายเย็น ไม่มาเป็นไปไม่ได้จะมารวมได้ยังไงมันต่างสีต่างอุดมการณ์ผมอยากแนะนำคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะครับไม่ต้องมาชวนทางอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เพราะวันศุกร์ที่แล้วเราคุยกับอาจารย์ธิดานะ
ค่ะ
ให้ไปชวน เครือข่ายคนไทยใจรักชาติเนี่ยมันต้องเหมาะกับพวกเครือข่าย
อืม
สังคมโครงข่ายไซเบอร์อะไรพวกนี้
อืม
ต้องไปพวกเครือข่าย เฟซบุ๊ก ของนายแพทย์ตุลศรีสมวงศ์ต้องเป็นพวกเสื้อหลากสีอะไรโทนๆนั้นครับคุณผู้ชม
อืม
แต่วันนี้เปิดประเด็นใหม่ขึ้นมาไม่มีใครรู้ครับว่าโอ้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยที่แกพูดสำเนียงแกขนาดนั้นเนี่ยมันก็สมควรนะเพราะแกแกถือสัญชาติอังกฤษครับ
อืม โอ
เหมือ้นผมเนี่ยไม่ได้ถือสัญชาติลาวหรือเวียงจันทร์หรืออะไรนะครับแต่ว่าก็อยู่ในพื้นที่แถวนั้นก็
ว่าดิฉันเหรอ
ก็ไม่ไม่ผมเนี่ยฮะก็สามารถพูดได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละเขาบอกพอคุณอภิสิทธิ์กลับมาเนี่ยแกตั้งคำถามหลายอันนะครับว่าโอ้โห
<laughs>
เจตนาดีต่อประเทศชาติจริงหรือเปล่าถ้าเจตนาดีทำไมไม่มาคุยกันคราวที่แล้วที่เรามีปัญหากันน่ะมาเคลียร์กันมาดีเบตบนเวทียังมาเลยเที่ยวนี้ทำไมไม่มา
อืม
หรือถ้าหากยกเลิกการเป็นถอนตัวจากการเป็นคณะกรรมการมรดกโลก แล้วกัมพูชาเขาว่าของเขาเป็นฝ่ายเดียวพอถึงเวลาว่าเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเขาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกได้สำเร็จแล้วอย่างนี้เนี่ย พันธมิตรจะรับผิดชอบหรือเปล่า ว่าแล้วเนี่ยนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ส่งสัญญาณกดดันทางทหาร
อืม
คือบางคนมองมุมแบบชาวบ้าน เหตุที่ทหารต้องปฏิวัติเพราะอะไรทราบไหมฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะทหารไม่อยากรบกับกัมพูชา
อืม
คือคล้ายๆกับว่าสมมติคุณกุลธิดามีปัญหาใครสักคน
ค่ะ
ผมก็ดันหลังคุณกุลธิดาอยู่นั่นแหละ
อืม
เอาเลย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  ดันอยู่นั่นเนี่ย คุณกุลธิดาก็หันมาบอกว่าไม่ไม่ไม่ผมบอกเสี่ยงเลยเสี่ยงเลยเสี่ยงเลยดีกว่าคุณกุลธิดาบอกไม่เสี่ยง
อืม
พอคุณกุลธิดาไม่อยากรบก็จะหันมาทะเลาะกับผมนี่แหละ
อืม
พูดไม่รู้เรื่องหรือไงบอกว่าไม่รบไม่รบไม่ตบไม่ตบอะไรทำนองนั้นครับคุณผู้ชม นี่เหมือนกัน
อืม
ทหารก็จะต้องไปหุบปากเอามือไปอุดปากคุณสนธิและพวก
อืม
เพราะฉะนั้นนอกจากเอามือไปอุดปากแล้วเนี่ยยังไม่พอ
อืม
จะต้องพลิกสถานการณ์ตรงนี้ให้กลับไปสู่สถานการณ์ที่เป็นปกติ
อืม
เอาพันธมิตรกลับไปคืนบ้าน
อืม
ซึ่งวิธีการเดียวที่จะกลับไปคืนบ้านก็คือการทำรัฐประหารในมุมทหารนะฮะ
ค่ะ
แต่ตำรวจก็หึ่มห้ามหึ่มห้ามนะครับเหมือนกับที่กัมพูชาหรือแคนโบเดียเขาเอารถถังรถสายพานลำเลียงกำลังพลรถ หุ้มเกราะล้อยางจากยูเครน
หุ้มเกราะ อืม
ของเขาเนี่ยซื้อมาเนี่ยเขาไม่ได้มีหักค่าเปอร์เซ็นต์เยอะขนาดเราของเราไม่อยากรบครับเพราะถ้ารบจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าของเราเนี่ยอุปกรณ์หลายๆอย่างมีปัญหาหรือจะเอากริปเพนไปเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคนซื้อคนขายตื่นเต้นพอกันไอ้โรงซ่อมโรงจอดอุปกรณ์ความรู้โน้ตฮาวในการซ่อมเนี่ยคือมีอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้นที่มั่นใจว่าเราสามารถรบแล้วก็
อืม
สู้เขมรได้ชนะเขมรได้คือพันธมิตรกับเครือข่ายเท่านั้น
อืม
ส่วนคนอื่นๆไม่อยากรบ
ค่ะ
ทหารก็ไม่อยากรบครับเพราะทหารไม่อยากรบทำไมคุณผู้ชม ก็เลยเป็นสงครามจิตวิทยาแข่งกันชักธงครับกัมพูชาชักธงขึ้นแล้วก็ชักธงของเราบ้างครับและเป็นธงที่ฝ่ายชายแดนกัมพูชากับไทยเนี่ยนะครับไม่มีเวลาลงนะ
อืม
หกโมงเย็นถ้าเป็นหน่วยงานราชการต้องเชิญธงลงใช่ไหมฮะ
เออ
ของเราไม่ไม่เชิญลงครับเชิญขึ้นตลอดครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็มอบหมายให้ทหารไปปฏิบัติภารกิจ ทุบป้ายนะป้ายไปทุบนะ
อืม
บอกเขาธงลงนะไม่ธงลงมาร์คไม่ยอมนะ ในขณะที่มาร์คเองก็ต้องวุ่นวายกับเรื่องของคดีจากศาลอาญาระหว่างประเทศและพันธมิตรก็ฮึ่มฮึ่มห้ำนะครับถึงขั้นบอกอภิสิทธิ์ว่าเนี่ยเป็นอีต้มเพราะว่าคอยต้มหลอกลวงประชาชนอยู่เรื่อยๆส่วนใหญ่คนหน้าตาดีเนี่ยหนักไปทางชอบต้มนะ
อืม อืม เออนั่นน่ะสิแล้วหลังๆเนี่ยโดนด่าเยอะนะคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไม่ว่าจะโดนอีต้มบ้างเนี่ยนะคะพูดถึงหล่อเนี่ยกินไม่ได้หล่อแล้วเหมือนชอบพูดจาหลอกลวงเชื่อถือไม่ได้แล้วก็มีหลายๆเรื่องละค่ะคุณผู้ชมที่นปชเขาตาสว่างกันตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าพันธมิตรเนี่ยไปอยู่ไหนมาไปอยู่ในซอกหลืบไหนก็ไม่รู้ละค่ะเพิ่งมาพูดเรื่องของเรื่องของเส้นใหญ่บอกว่าอุ้ยรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเส้นใหญ่ทำอะไรก็ไม่ผิดและชอบท่าเขาเหมือนกันนะท่าเขาเนี่ยโอ้ยแสดงดีเหลือเกินล่ะทำให้บรรดาแม่ยกของกลุ่มเขาเนี่ยพอที่จะมีเสียงฮือฮากันมาได้บ้างเนี่ยนะคะบอกว่า อะไรนะไหว้ไหว้อะไรของเขาเนี่ยนะคะบอกว่าทำอะไรก็ไม่ผิดอุ้ยถูกตลอดพ่อรูปหล่อเทพบุตรถูกเสมอทำอะไรก็ไม่ผิดต่างๆเหล่านี้ก็เลยทำให้เห็นเหมือนกันนะคะว่าเออเพิ่งตาสว่างเพิ่งรู้หรือยังไงก็ไม่ทราบรวมไปถึงสถานการณ์ในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้คุณนุสรเราเคยมองกันไว้นะพูดกันว่าเปรียบเสมือนกับเป็นรถไฟ ไม่รู้ว่าอะไรจะมาก่อนกันระหว่างการเลือกตั้งกับการปฏิวัติรัฐประหารกลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเริ่มมีปัจจัยแวดล้อมอื่นแทรกเข้ามาเปรียบเสมือนกับเป็นทางสี่แพร่งแล้วล่ะค่ะ